เฮ้สบายดีสปปลาวด้วยนะจ๊ะสวัสดีพี่เบิร์ดค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าพิงค์โอ้โหน่ารักมากขอบคุณสำหรับแชร์ด้วยนะฝากกดแชร์ให้พิงค์หน่อยเร็วใครกดแชร์ให้นี่ถูกหวยร้อยร้อยร้อยรางวัลไปเลยก็ใหญ่เด้อ เฮ้เฮ้เฮ้ช่วงนี้อวบอึ เยอะไปเยอะไปเยอะเยอะเยอะ ช่วงนี้เยอะไปเยอะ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 วันนี้ควงเอวเล่นหน่อยแล้ว สักหนึ่งจะใหญ่กว่าลูกนิดนึงนิดนึง หมุนเอวหมุนเอวหมุนไปหมุนไปหมุนไปหมุน คนที่ดูไม่ได้ดูอะไรดูหนู เยอะไปเยอะไปโอ้โหสากเอาไว้ตำส้มตำช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตำเลย ดูท่าเต้นหนูก่อน ท่าเต้นอะไรก่อน แจกอีหยังวะ คอยเต้นอยู่ผู้เดียวนะ มาดิพี่ไม่ได้โหดแต่พี่อยู่ในโหมดคนน่ารักเลยหนูมาละหนึ่งเดี๋ยวดูฝีมือไม่เท่าไหร่ฝีปากบอกเลย ไอ้
Point for the red team.
ขอโทษนะครับ อะไรครับเนี่ย ถืออะไรยาวๆลูกซองกัน เฮ้ย โอ้โห
Expired! Cover me!
โอ้มันสไนไงว้าวแล้วทำไมมันแรงจัง อย่าไปกลัว เราเกิดมาเราไม่กลัวอยู่แล้ว เอออย่านะอย่านะ1 2 3 1 2 3ไม่มีใครเดินมาเลย
Dead!
อู้
Enemy down!
คนตลกเลยเพื่อนหนูสับแม็กแล้วนะเมื่อกี้ ว้าวว้าว ไปไหนละมันไปไหนละ ว้าวว้าว วิ่งใส่วิ่งใส่อย่างเดียวครับวิ่งใส่อย่างเดียวครับลูกซองลูกซองครับ ผมไม่กลัวครับผมหิวครับ1 2 3 1 2 3อู้
Dead! Target down!
เก็บสองเก็บสองเพื่อนเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย
Cover me!
เอาตรงไปตัวนี้มึงเสร็จกูแน่มึงเสร็จกูแน่
Nice shot!
โอ้ยระเบิดระเบิดเพื่อนเพื่อนว้าว อย่าทำอย่างนั้นได้ยินหรือเปล่า โหเพื่อนไม่เอาฉันเลยนะ นาทีนี้
The blue team is in the lead.
นี่แน่
Cover me!
แหม ทำเก่งทำ
The blue team is unstoppable!
เก่งหมายถึงเราเนี่ยไม่ใช่เขาหรอก เดี๋ยวสับแม็กกัน ผมมันตึงงี้หนู เดี๋ยวดู ยูฮูอุ้ย มันเกิดข้อผิดพลาดเทคนิคนิดหน่อยเมื่อกี้ ช็อตนี้ อย่าหาผมว่าไม่เตือนนะจ๊ะ
Clear!
เออ มาเด็มาเด็ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไหนวะไปไหนละว้ายเย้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 โอ้มือมันสั่นนะมือมันสั่นนะ เออเพื่อนไปดิ
The blue team is unstoppable!
เอาตรงๆนะ แอบอยู่ตรงนี้แหละมาแล้วมาแล้วปัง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 
Expired!
เอ้ยเพื่อนอย่าลัดเพื่อนอย่าลัดโชคกว่าจะได้แต่ละคิวรู้ไหมว่ามันแสนลำบากขนาดไหนรอ1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2อ้าวมันจะยิงฉันมันจะยิงฉันฉันไม่ยิงหรอก
Kill!
นี่ ไม่ดูบ้านตัวเองไม่ดูบ้านตัว เอง
The blue team is about to win!
ไม่ดูบ้านตัวเอง เราก็ไม่ดูหลังเหมือนกันแหละ เพลงมาด่วนพับเองเบอร์หนึ่งเกินปุยมุ้ยเบอร์หนึ่งเหรอเอาเบอร์หนึ่งเหรอ อยู่ในใจเป็นล้านเป็นคำ โอ้โหยิงไม่โดน ยิงไม่โดนจ้ายิงไม่โดนจ้าไม่เป็นไรจ้าวางไว้ก่อน
Blue team.
気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。